มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ต้องขนาดนี้เลยหรอ ภาพนี้ของแม่แอฟทำเอาหลายคนอดที่จะทักไม่ได้จริงๆค่ะ เป็นคุณแม่ที่ทั้งสวยแล้วก็เก่งแถมวางตัวดีแบบสุดๆ นาทีนี้เป็นใครไม่ได้นะคะ นอกจากคุณแม่คนสวยแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ คุณแม่ของน้องปีใหม่นั่นเองค่ะ แน่นอนว่านอกจากจะเป็นนางเอกสาวสวย ระดับพันล้านแล้วนั้น เธอก็ยังมีกริยามารยาทบุคลิกที่อ่อนหวาน และแฝงไปด้วยความเข้มแข็ง ในฉบับของ single mom อีกด้วยนะคะ ล่าสุดในอินสตาแกรมของแม่แอฟค่ะ ได้โพสต์ภาพของตัวเอง อยู่ในชุดสีแดงพร้อมกับปล่อยผมสลวย โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่น account อินสตาแกรมของบรรดาช่างหน้าช่างผม ที่ได้มาแปลงโฉมลุคนี้ให้กับเธอนั่นเองค่ะ และหลังจากภาพนี้ได้ถูกปล่อยลงไปมีเพื่อนๆในวงการบันเทิงแล้วก็แฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชม เป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะ ต้องบอกเลยว่าแม่แอฟนั้นทั้งสวยทั้งน่ารักจริงๆนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ